สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอาจิค่ะ และช่องอาจิ Freestyle Channel Family ค่ะ ยังอยู่กับเกม SCUM ค่ะใน part ที่สองค่ะ วันนี้อาจิจะพาทุกคนค่ะ มาเยี่ยมชมบ้านนั่นเองนี่บ้านของอ้าวเราได้ยินเสียง <laughs> เราได้ยินเสียงสตาร์ทรถ จากไหนเอ่ยนี่ค่ะอาจิจะพาเยี่ยมชมบ้านค่ะ เอ๊ทางฝั่งด้านขวาค่ะ รอต้อนรับพี่ๆทุกท่านค่ะ มานั่ง สังสรรค์ที่บ้านอาจิได้เลย ส่วนด้านซ้ายตรงนี้ก็อาจิทำเป็นเตาย่างไว้ค่ะ มีตู้แบ่งปัน มีตู้แบ่งปันโอ้ เสียง <laughs> จะบอกว่าอาจิตั้งบ้านค่ะไว้ใกล้กับสนามบินนั่นเอง airfield ค่ะนี่เลยเซิร์ฟนี้ก็คือ จะบอกว่ามีคนเล่นเยอะแล้วก็ จะบอกได้เลยว่าติดกับสนามบินเกือบ เกือบเกือบทุกคนที่รู้จักที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งคือบ้านอาจิค่ะ อยู่ริมถนนด้วย ใครผ่านไปผ่านมาที่นี่ค่ะ อยู่ในเซิร์ฟจะบีบแตรทุกครั้งเลย อาจิอยากตั้งศาลมากเลยตรงนี้ <laughs> แต่อาจิจำไม่ได้ ใครๆก็แวะผ่านมาแล้วก็บีบแตรให้เรา ถ้าเรา on ตัวนะ เห็นเรา on ตัว อ่า มา มาต่อค่ะ อันนี้ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นอาหาร มีเสื้อผ้า แบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าทุกที่เลย มีบ่อน้ำ ใครผ่านไปผ่านมาสามารถมาทานน้ำตรงนี้ได้เลย แล้วก็ที่อยู่ด้านหลังอาจิค่ะ กับแก๊งชอปเปอร์ค่ะ มีรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด ห้าคันค่ะ ห้าสี สีฟ้า สีม่วง สีแดง สีดำ แล้วก็สีเขียวค่ะ อ่า แล้วก็บ้านอาจิด้านหลังค่ะ นี่มีรถตำรวจหนึ่งคัน รถสนิมเขาบอกว่าหายากมากเลย ไม่ว่าจะเป็นใน Global หรือว่า ในที่เป็นเซิร์ฟ เล่นกันหลายๆคนเนาะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย สีสนิมแบบเนี้ยเขาบอกว่าหายาก ส่วนมากจะเป็นสีทั่วไป เดี๋ยวเราค่อยไปดูสีทั่วไปกัน อันนี้ก็จะมีอาจิทำไว้ก็จะเป็นท่อนซุง ที่เก็บฟืน ที่เก็บกิ่งไม้ แล้วก็เอกลักษณ์ของอาจิค่ะ ไม่ว่าจะเจอสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ผ่านไปผ่านมา นี่ค่ะ อาจิก็ได้สตาร์ฟหัวเขาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าอาจิว่าหัวก็ไม่รู้ว่า เห็นเขาคุยกันเนาะใน Facebook ใช่ไหม SCUM Thailand เขาก็บอกว่าหัวหัวสัตว์เอาไปขายแอดมินได้อะไรเงี้ย ได้เงิน SCUM มา แต่อาจิก็ อ่ะ ก็จะมีที่เป็นเนี่ยค่ะ เป็นตัวแบบนี้ แล้วก็เอาไปขายแอดมินก่อน แล้วค่อยมาชำแหละหัวเพื่อที่ทำการสตาร์ฟค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ นี่ก็เป็นไฮไลท์อีกไฮไลท์หนึ่ง คือเวลาเราทำกิจกรรมค่ะ แล้วก็บังเอิญบังเอิญวันนั้นอาจิเข้าสองรอบในวันเดียวกัน ไปในสนามบินอาจิเจอ Barrett มาสองกระบอก สีน่าจะเป็นสีดำกับสีอะไรนะอาจิจำไม่ได้นี่ มี Barrett ตรงนี้ค่ะ ไว้โชว์ด้วย นี่ โอ้ย น่ายิงนกมากเลย จะได้สตาร์ฟขึ้นมา <laughs> มีเกาะบนนี้ด้วย แล้วก็จะมีด้านหน้า นี่ ก่อนเข้าบ้านทางนี้ ก็จะมีหัวสัตว์ มีอะไร อ่ะ อันนี้คือทำเพื่อต้อนรับเลย เดี๋ยวจะให้ดูภายนอกก่อนค่ะ บริเวณภายนอกก็จะมีกล่องวางของเบ็ดเตล็ด อันนี้ก็จะไว้เตรียมขายให้แอดมิน ตอนนี้ก็คือซาก ซากสัตว์คือเยอะมาก แล้วก็เริ่มจะเปอร์เซ็นต์ในการใช้งานก็เริ่มจะเน่าแล้ว เดี๋ยวก็ต้องไปทำเป็นเหยื่อตกปลา เอ่อ ที่อยู่ในตรงนี้ก็คือสามารถขายแอดมินได้เกือบทั้งหมดค่ะ ยกเว้นหนังสัตว์แล้วก็ส่วนของไส้เนาะ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ขาย เฮ้ กรมปศุสัตว์จะเข้าหาจิไหมเนี่ย <laughs> นี่ไงเห็นไหมมีทุกรูปแบบ มีเปอร์เซ็นต์เยอะก็ยังมีอยู่ อ่า นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเบ็ดเตล็ดอย่างอื่นก็จะมีกระสุน วันไหนว่างๆค่ะ อ้าว มีเนื้อมาตรงนี้ด้วย แสดงว่าตู้อื่นเต็ม วันไหนว่างๆก็จะมานั่งเรียงกระสุน มีมีมี คือตรงเนี้ยคือสามารถขายแอดมินได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะได้เงินสกรรมมา อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดู แล้วก็เซิร์ฟที่อาจิเล่นก็ถังน้ำมันเยอะมากพอสมควรค่ะ เหมาะกับรถที่อยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็น สินค้าเบ็ดเตล็ด เป็นของเบ็ดเตล็ดที่เก็บมา เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อน จะให้ดูบริเวณนี้ค่ะ นี่กับนี่เลยค่ะ เห็นรถไหมคะ นี่รถกระบะ จะมีทุกสีเลย จริงๆมันมีรถ เอส ยู วี ด้วยนะ แต่อาจิไม่ได้ซื้อมา ตรงนี้ก็คือใช้เงินสกรรมค่ะ ซื้อกับแอดมินเซิร์ฟได้เลย มีสีส้ม มีสีแดงคาดขาว มีลายทหาร มีสีดำ มีสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีขาวค่ะ เห็นไหมว่ามีป้ายขายด้วย นี่ แล้วก็มาทางฝั่งด้านนี้ ที่ทำตรงนี้กั้นไว้ค่ะ เพราะว่าของเรามันเป็นติดถนนเนาะ บ้านติดถนนแล้วก็มีรั้วเพื่อที่จะให้รถขับผ่านไปยังสนามบินได้ค่ะ เราก็เลยต้องทำไม้กั้นไว้ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ค่ะกับ เอ ที วี ค่ะ เอ ที วี อันนี้มีให้เช่า ใครที่เข้ามาในเซิร์ฟนี้ค่ะ มาหาอาจิได้เลยนะคะ ที่จะบอกว่าหัวโค้ง บ้านหัวโค้งที่มีหัวสัตว์เยอะๆนี่ค่ะ นี่มีเป้าให้ยิง เดี๋ยวพอดีตัดต้นไม้เพื่อทำการพาพี่ๆเยี่ยมชม อุ๊ย เสียงอะไรอะ เสียงหมู อาจิไม่มีอาวุธด้วย เดี๋ยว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  อ้าว อ้าว เสียงหมู เสียงหมูหรือเสียงหมีไม่แน่ใจค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหยิบอาวุธที่รถแป๊บหนึ่ง นะเตรียมตัวไว้ก่อน ใช้ จะใช้ปืนพกดีไหม อ่ะ ขอคาดเอวไปเลยแล้วกัน เห็นไหมคะ ไม่ว่าใครขับผ่านที่นี่ค่ะ ลองดูทางไหน แน่ เขาก็จะบีบแตร <laughs> ก่อนจะไปดูภายในบ้านค่ะ อ้าว จำนี่ นอกจากบาร์ด้านนอกแล้ว ยังมีด้านหลัง นี่ค่ะ มีกองไฟแล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำชาย มีประตูเปิดปิด ห้องน้ำชาย แล้วก็ฝั่งด้านนี้มีห้องน้ำหญิงค่ะ อ่ะ เปิดเข้าไปดู นี่มีให้เรียบร้อย ใครมาที่นี่ นี่เข้ามาด้านนี้ได้เลย มีหัวสัตว์ตกแต่งภายในด้วย <laughs> มันไม่มีที่จะติดแล้วเนาะ ก็มาลงตรงนี้หมดเลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า ลองดูตรงนี้หมดละ Welcome to my home ค่ะ กับบ้านของอาจิค่ะ นี่ข้างในเต็มไปด้วยตู้แล้วก็กล่องเหล็กค่ะ ไอ้ฝั่งด้านนี้ก็จะมีกันช็อต โอ้ย แต่จะบอกว่าถ้าเป็นเซิร์ฟ Official นะ จิว่าหายากมากเลยนะ กว่าจะได้ปืนแต่ละกระบอกนี่ต้องลงบังเกอร์ นี่นี่ก็จะได้ Hunter ได้ เอ เค สี่เจ็ด ได้ เอ็ม พี ไฟว์ มาค่ะ นี่เยอะแยะเลยเหมือนคลังแสงเลยนะตอนนี้ แล้วก็มีไม่ว่าจะเป็นมีดค่ะ นี่กับปืนเก็บเสียงอุปกรณ์คือมีครบทุกอย่างเลย ภายในบ้าน นี่มีที่อาจีไปเก็บมาค่ะ กระดาบค่ะ กับดาบที่อยู่โซนนี้ เอโซนปราสาทตรงนี้ค่ะ เอที่เป็นยึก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 ตรงเนี้ย บี สอง เนี่ย เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวพาไปชม ว่าจะได้เก็บมาได้อีกไหม แล้วก็จะมีนี่เราได้กระบอกปืนมาเยอะ กับเป็นปืนสั้น มีแบบนี้ก็ดีค่ะ เพราะว่าเวลาเราใช้กระบอกตรงนี้หมดเปอร์เซ็นต์หมด แล้วก็ไม่ต้องซ่อมเนาะ แล้วก็มาเอาในเนี้ยไป แต่ถ้าเป็น Official ค่ะ แนะนำให้ซ่อมแล้วก็ craft แล้วก็จะได้อ่า อัพค่า skill ขึ้นมากับมีตู้เสื้อผ้า นี่มีนี่ค่ะ อันนี้ก็คือกว่าเราจะได้มาเนาะ แล้วก็กว่าเราจะเก็บเงินซื้อมาได้ด้วยกับแผง Barrett ค่ะ นี่ด้านนอกก็มีด้านในก็มี ตอนนี้มีสีทองใช่ไหม เป็นคนทำเองก็ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ส่วนมากจะมีพี่อีกท่านหนึ่งค่ะ เขาเขาคอยทำให้ ก็จะมีสีดำ มีสีขาว มีสีเขียว มีผ้าพันปืนเรียบร้อย ไม่กล้าใช้เลยค่ะ Barrett เพราะบางทีเราไปยิงซอมบี้ ส่วนมากจะใช้เป็น อาร์ พี เค ค่ะ นี่ที่อาจิพก อาจิว่ามันใช้ง่ายกว่า มีชุดลายพราง เดี๋ยวเปิดให้ดู นี้ก็ยังมี ตรงนี้ก็เป็น จะบอกว่าเป็นคลังแสงก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายกล่องเลย แล้วก็มีตู้ คอยซ่อมของซ่อมอุปกรณ์ มีแบตเตอรี่ มีที่ซ่อมต่างๆ มี toolbox ฝั่งด้านนี้ก็จะมีกล่อง มี Night Vision มีตะเกียง มีโอ้ก็คือเยอะ <laughs> ที่ไหนๆคืออุปกรณ์ซ่อมรถค่ะ เวลาเราซื้อรถกับแอดมินค่ะ ก็จะได้อุปกรณ์ซ่อมมาด้วย อันนี้ก็ไปเก็บเอามาบ้าง เจอมาบ้าง แล้วก็ไปไขบ้าง นี่จะเป็นตู้แรกที่เราได้กระสุนมา กระสุนเยอะมาก แล้วก็ magazine Barrett แล้วก็มาเก็บตรงนี้ แล้วก็นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง แต่ห้องส่วนมากเวลาเราตายโดนหมากัด อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยได้เกิดตรงนี้ เราจะขึ้นไปเกิดข้างบน อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างบน เดี๋ยวเราค่อยมาดูตู้ที่เหลือ นี่ค่ะ เราทำเตียงไว้ ส่วนด้านนี้ก็จะมีของกิน แต่ของกินส่วนใหญ่ตอนนี้มีตู้ข้างนอกแล้วก็ก็ไม่ค่อยได้ใช้ อ่ะ มา เดี๋ยวต่อกัน นี่มีอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบ็ดเตล็ด เรายังไม่ได้เคลียร์ของ มีชุดค่ะ มีเสื้อเกราะ ตอนนี้เสื้อเกราะกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ แล้วเราใช้อีกแบบหนึ่งที่ค่อนข้างหนัก มีของ มันจะมีอยู่ตู้หนึ่งที่ทำการล็อกไว้ค่ะ เดี๋ยวให้ดู อ่า อันนี้ ที่หายากมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Official หรือว่าในเซิร์ฟอื่นๆ ไม่แน่ใจนะ อาจิหาหินลับมีดค่อนข้างยากมากๆเลยค่ะ เล่นมานานแล้วเนี่ย หินลับมีดเนี่ยหายากมากเลยแล้ว อืม หินลับมีดนะหายากมากๆเลย บางทีต้องใช้เงิน SCUM ค่ะเนี่ยค่ะ ที่เราสะสมการซื้อสัตว์ซื้ออะไรมา ขายสัตว์ ขายสัตว์ พูดผิด พูดผิด ขายสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเอาตรงเนี้ยไปซื้อหินลับมีดกับ กับแอดมินเซิร์ฟนั่นเอง แล้วก็มีนี่ค่ะ คาตานะทอง คาตานะเงินค่ะ นี่นี่ค่ะ สองอันนี้ อันนี้อาจิเคยใช้ไปทีหนึ่งแล้วอ่ะ ใช้ไปแล้วเปอร์เซ็นต์เราคงใช้เยอะเกินไปแล้วต่ำกว่า สี่สิบเก้า หรือ สามสิบ ค่ะ แล้วลืมใช้หินลับมีด ก็จะเหลืออยู่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยไม่ ไม่ใช้เลย เลือกที่จะไม่ใช้เลยดีกว่า แล้วก็อุปกรณ์ซ่อมปืนค่ะ อันนี้เป็นไปกิจกรรม ไปกิจกรรมในเซิร์ฟ ภายในเซิร์ฟ แล้วก็จะมีบางที่ที่ต้องซ่อมปืน นี่แอดมินก็จะมี <laughs> เราก็ไปมีเก็บมาบ้าง นี่ค่ะ มีแบตเตอรี่ มีกุญแจไว้ทำตัวล็อกสีทอง นี่ค่ะ ก็เป็นภายในบ้านของอาจิค่ะ กล่องนี้ยังพาดูไปแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ว้าว เอ๊ะ ใคร เอ่อ Barrett อะ อาจิจะบอกเลยว่ายากมากๆเลยค่ะ เซิร์ฟ Official อาจิเคยฟุกฟุกเจอกระบอกหนึ่งนะ แต่ magazine กับกระสุนหายากมากๆเลยค่ะ พอได้มาอยู่เซิร์ฟนี้คือ บังเอิญบังเอิญได้ทำกิจกรรมแล้วก็ได้เจอมาด้วย magazine หาง่ายค่ะ กระสุนจะค่อนข้างค่อยๆ drop แต่ Barrett อะต้องจังหวะจริงๆถึงจะเจอ ก็ต้องอาจิก็สิงอยู่ในสนามบินเนี่ยค่ะ นี่ใกล้ๆตรงนี้เลย ใครที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ ที่เข้ามาในเซิร์ฟที่เล่น SCUM เนาะ ที่เข้ามาในเซิร์ฟนี้ นี่นะคะ อย่าลืมแวะมาอุดหนุนแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมบ้านอาจิได้นะคะ ใกล้ๆกับสนามบินค่ะ อยู่นี่เลยค่ะ นี่ บี สอง บี หนึ่ง ตรงนี้เลย ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในการที่อาจิพาเยี่ยมชมบ้านค่ะ ใน SCUM Ranger เนี่ยค่ะ ใน part ที่สอง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ แล้วก็คอมเมนต์ให้อาจิกันเข้ามาเยอะๆนะคะ จะได้ทำคลิปใน part ต่อไปค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน SCUM Ranger ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ